ไม่ว่ารถ benz คันโปรดของคุณจะเก่าจะโทรมจะสภาพแย่ขนาดไหน Benz vip ช่วยคุณได้ โดยการทำสปาพรีเมียมนั่นเอง ซึ่งการทำสปาพรีเมียมมีตั้งแต่ค่าใช้จ่ายหลักหมื่นกลางๆไปจนถึงหลักแสน คุณอยากให้รถคุณสวยแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเบาะภายในทั้งหมด หรือว่าทำเพียงแค่บางจุด คุณก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด และตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการทำสปาพรีเมียมขั้นสุดอีกหนึ่งคันของ Benz vip นั่นก็คือรถ Mercedes-Benz e สองร้อย Kompressor นะตัวนี้เป็นเบนซินหน้าธนูนะที่เลื่องชื่อของ Benz E-Class ในช่วงปี สองพันเจ็ด นี่ครับภายในก็จะมีเบาะหนังที่กำลังเริ่มแตกลายงา ซึ่งสภาพแบบนี้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของ Benz vip ครับ เราทำให้คุณนั้นได้สวยเหมือนใหม่อยู่แล้ว อยู่ที่งบประมาณของคุณ เปลี่ยนเบาะใหม่ภายในนะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะ ทั้งเบาะทั้งแผงข้างตลอดจนในส่วนของการทำผ้าหลังคา ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ครับไม่เกินนี้ท่านผู้ชม คนไหนที่ใช้รถ benz รุ่นนี้อยู่นะถ้ามันเก่าถ้ามันโทรมเนี่ยสามารถจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ Benz vip ครับสามารถที่จะช่วยทำให้รถของคุณนั้นสวยเหมือนใหม่ในงบประมาณตามที่คุณต้องการ เริ่มต้นที่หมื่นกลางๆไปถึงหลักแสน ติดต่อ Benz vip ที่เบอร์ศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz vip อยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz vip การันตีไม่สุดในรามอินทรา Benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายง่าย